สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ paeprim ค่ะ เย้ วันนี้นะคะก็อยู่ในช่องก็จะรีแอคค่ะ อี พี ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ แต่วันนี้เป็น เพลงของพี่ดอมนะคะ เพลงข้อสอบของพี่ดอมนะคะ ซึ่ง คนที่ได้เล่นเป็นนางเอก เอ็ม วี คือคุณทิยา คือใจมากเพราะว่า อยากถาม เอ็ก โอ เอ็ก โอ ว่า เก็บเด็กในค่าย เก็บเอ่อศิลปินในค่ายไว้ให้เป็นนางเอก เอ็ม วี ของคนในค่ายใช่ไหม อยู่ก็คือไม่ให้พี่มายไปเล่น เอ็ม วี อื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หุยเราตื่นเต้นมากเลยอ่ะเราว่าที่ยาต้องสวยมากๆแน่ๆเลยทุกคน ไปงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย
Two thousand years later.
อุ้ยกีตาร์พี่โดม อุ้ยหล่อนะ พี่โดมหล่อนะ เนื้อเพลงแบบเนื้อเพลงดีนะแบบตอนที่แบบมันมันขึ้นไอเนี่ยอะไรนะ
ฉันก็ยังคงรอเธออยู่ ที่ที่เดิมในทุ
ว้าว
กๆวันทั้งที่รู้ว่าเธอต้องการจะไปเจอคนที่ด
เอ้ยี
กว่า
พี่ดอมหล่อนะ
เธอไม่เคยบอกว่าเธอเลือกใครแต่ฉันก็มองออกว่าเธอจะไป
ว้า พี่ไม้ สวยมากเลยคุณทิยา
ฉันจะยอมเจ็บแบบนี้ไป
อุ๊ยส้นสูงหนึ่ง
แค่ไหน
ขยับด้วย
ไม่ใช่ข้อสอบ
อุ๊ยสวย
เรื่องเลิกทำไม ยังไงคำตอบที่เธอเลือกกามันก็ไม่ใช่ฉั
อุ๊ย ยิ้มน่ารักจังเลย จ้องแต่พี่ไม้ตอนเนี้ย
นมันคงเป็นเขา Baby you should know that ฉันก็ยังต้องการเธอไม่ว่าไงก็ตาม
ว่า อุ๊ย
ฉันก็ยังคงรอเธออยู่
อุ๊ย
ที่ที่เดิมในทุกๆวันทั้งที่รู้ว่าเธอต้องการจะไปเจอคนที่ด
พี่ไม้สวยเนาะ เจอคนที่ดี
กว่า
ีกว่า
ฉันก็ยังคงรอเธออยู่
อ๋อยังรออุ๊ย
ที่ที่เดิมในทุกๆวันทั้งที่รู้ว่าเธอต้องการจะไปเจอคนที่ดีกว่า
พี่ไม้เล่นกีตาร์ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันอุ๊ย สายตามันบ่งบอกอะไรอ่ะที่ยาฉันเห็นสายตาเธออะ
ไม่เป็นไรที่เลือกเลือกเธอเพราะช่วงที่เราไม่ค่อยได้เจอ
จะร้องไห้แล้วว่ะทุกคน โอ
เธอก็เริ่มสนิ้ทกับเขา
โอ้สายตาลูกอ่ะ
ก็ไม่แปลกที่เธอจะเลือกเขา แต่ฉันไม่รีบหรอกเพราะจะมีเวลา
โอ้ย
ลองคบเขาดูก่อนจะดีค่อยกลับ
เขาถ่ายรูปกัน เขาอินมากเลยนะเขาอินกับเพลงมากเลยนะคุณทิยาอ่ะเขาถือฟังข้างหนึ่งให้อินกับเพลงด้วย
มา แต่ baby you should know that ฉันก็ยังต้องการเธอไม่ว่าไงก็ตา
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ม
พี่ยา
ฉันก็ยังคงรอเธออยู
สวยมาก และที่อยากกับ่สีแดงอ่ะใครจะไปสู้อ่ะ
ที่ที่เดิมในทุกทุกวันทั้งที่รู้ว่าเธอต้องการจะไปเจอคนที่ด
อ๋อมีถ่ายวิดีโอีไว้ด้วยว้า
กว่า
ยลูกโดนฝน
แต่สุดท้ายตอนที่เธอไม่อยู
โอ้ my god อุ้ยพี่ไม้เปียกไหมเนี่ย
่ ฉันก็ยังคิดถึงทุกวันไม่มีทางฉันจะลบเธอไปในใจภาวนา
พี่ไม้โอ้ยโอ้ยเล่นอะไรกัน
ให้เธอทำให้เธอท
อุ้ย พระเจ้า คนสวยค่ะ สวยอุ้ย โอ้ยสวยอ่ะ ฮะฮะ ฮะจบแล้ว ฮะ อ๋อเออ เอ๊ะ เราเราเรารู้สึกว่ากิมมิคของวิดีโอ ของพี่ดอมเนี่ย มันคือเครื่องดนตรี กล้องเทปประมาณนี้นะที่ที่เราเห็นแล้วก็มีเรียงเรื่องราวว่าแบบ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบ เรียงเรื่องราวได้ดีอะไรเงี้ย แต่พี่ไมค์สวยมาก พี่ไมค์สวยมากแบบ เธอฉันชอบฉันชอบฉากที่พี่ไมค์มองกล้องอะที่มันเป็นพี่ไมค์คนเดียวที่แบบมองแบบอย่างเงี้ย สาวฉันตายเลย ก็คือ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือมันสวยอ่ะทุกคน เอ็ม วี นี้มันมีแต่สวยแล้วก็พี่ดอมก็ร้องดีมากก็คือทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะคะว่าพี่ดอมร้องเพลงเพราะมากนะคะ แล้วก็ ให้พูดอะไรอีกอ่ะ จริงๆตัวเนื้อเพลงอ่ะเราไม่แน่ใจว่าเขาเขียนออกมาให้มันเป็นยังไงนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้แบบไม่ได้ดูเนื้อเพลงจริงจังอะไรเงี้ย อ่ะไม่มีเนื้อเพลงให้อีกหนึ่ง อันนี้พี่ดอมเดบิวต์อย่างเต็มตัวใช่ไหม ไม่มีเนื้อเพลงให้เรา มันมีทุกคนแต่ว่าโทรศัพท์เรามันไม่ขึ้น เยี่ยมไปเลย พี่ดอมเขียนเพลงเองด้วยใช่ปะ หุยเก่งมาก พี่ดอม พี่ดอมเขียนเพลงเองด้วยนะคะ ใช่ไหม อ่านจากคอมเมนต์ อืม ก็คือ คือเรารู้สึกว่า feel การร้องของพี่ดอมอะ คือเพลงอะมันเศร้าเว้ย แต่ feel การร้องของพี่ดอมมันไม่ได้ดูจุก มันไม่ได้ดูแบบเขาเรียกนะ มันไม่ได้ดูอึดอัด ไม่ได้ดูอุ้ยเจ็บอะไรเงี้ย มัน มันไม่ได้ขนาดนั้น มันเป็น feel แบบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย แล้วยิ่งมีพี่ไม้มาแล้วก็โอ๊ย ดูในฐานะคนอวยพี่มายค่ะ ไม่แต่คือคุณทิยาสวยมากจริงๆ คือแบบทิยาสวยมาก แล้วก็ สายตาทิยามันสื่ออะไรบางอย่าง เราเราเรายังแก้ไขตรงนี้ไม่ได้ เรายังเรายังไม่เข้าใจว่าสายตาทิยาตอนที่มองกล้องอันนั้นนะมันคือว่าสื่อสื่อสื่ออะไรอะไรเงี้ย เพราะว่า คือสายตาพี่มายอะเวลาเล่นอะไรแบบเนี้ย เวลาเล่นเล่น เอ็ม วี หรือว่าเล่นละครหรือว่ามันจะมีสายตาอะไรบางอย่างที่มันพยายามสื่ออะไรบางอย่าง แต่เรายังไม่รู้ เรายังแก้ไม่ได้ว่ามันสายตาแล้วมันคืออะไรอะไรเงี้ย อาจจะเป็น อาจจะเป็น เบื่อ เบื่อก็ไม่ใช่ เพราะว่า เพราะว่าเขาก็ดูอินกับเพลงที่เขาใส่หูฟังแล้วก็ถือกล้องอะไรเงี้ย อาจจะอาจจะไม่ใช่ก็อะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนใครรู้ก็คอมเมนต์ได้นะคะ เห็นไหมที่ย่าสื่ออารมณ์ได้ดีมาก แม่นาคสวยมาก เออ ดีไป จบเร็วไป จริง นี่ยังแบบ นี่ยังเพลินๆอยู่เลยอะ รู้สึกว่าสามนาทีสิบวิมันไม่พออะ <laughs> รู้สึกเหมือนกันป้าทุกคน สามนาทีสิบวิมันไม่พออะ สำหรับความสวยของพี่มายอะ แล้วก็ความแบบ ความร้องเพลงของพี่ดอมมาสามนาทีมันไม่พออะ จริงๆ <sighs> รู้สึกว่า พี่มายสวยมาก ใครนับได้นะคะว่าวันนี้เราพูดว่าพี่มายสวยมากไปกี่ครั้งนะคะ ได้ความภูมิใจค่ะ <laughs> แต่แบบ เอ็ม วี มูดอะ เออ มูด เอ็ม วี ดีมาก ใช่ลืมพูด มูด เอ็ม วี ดีมาก แล้วก็ตัวโทนสี เอ้ย ชอบ ชอบโทนสีมาก โทนสีมันเหมือนแบบโทนน้ำตาลใช่ไหม แล้วแบบดีมาก แบบ จากที่ จากมุมเรานะ จากมุมเราเรารู้สึกว่า มุมเราเนี่ย เอ็ม วี เขาพยายามจะสื่อว่า พี่ดอมเนี่ยเป็นนักร้องใช่ไหม เป็นนักแต่งเพลง แล้วเขาก็แบบเออเหมือนแต่งเพลงให้ ให้เธออะไรเงี้ย แต่ว่าเธออะอยากได้คนที่ดีกว่า ก็คืออยาก อยากไปหาคนที่ดีกว่า คือพี่มายอยากไปหาคนที่ดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่ง เอาจริงๆปะ เนื้อเพลงแมส ความหมายเนื้อเพลงมันแมสเว้ย แต่แค่ว่า มันจะแมสได้ขนาดไหนอะไรเงี้ย ก็ทุกคนก็ช่วยกันปั่นวิวให้พี่ดอมด้วยนะคะ เราเชื่อว่า พี่ดอมเก่งอยู่แล้ว แล้วก็พี่มายก็สวยมากๆ แล้วก็พี่มายก็ สื่ออารมณ์ได้ดีมาก คือเราที่เรารู้สึกได้เลยคือพี่มายเป็นคนสื่ออารมณ์ได้ดีมาก พี่มายไม่พูดอ่ะ เขาสามารถพูดทางสายตาได้อ่ะ คนอะไรพูดทางสายตาได้นึกออกปะ แบบไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งอยู่เฉยๆแล้วก็สื่อทางสายตา ยังรู้เรื่องเลยอ่ะ นี่ก็แบบ เป็นความสามารถพิเศษของพี่มายนะคะ <laughs> สื่อทางสายตา คือเขาเหมือนแบบเขาอินจริงอะไรเงี้ย เราชอบตอนพี่มายยิ้ม พี่มายยิ้มไอตอนตอนนั้นก็ก็ก็น่ารักมาก ก็แบบอ้ายพี่มายตอนนี้เนี่ย ฉากเปียกฝน ฉันอยากถามลูกฉันว่า เป็นไข้ไหมลูก วิ่งกันแบบโอ้โห ล่าเริงเลย นะคะ ก็ จบกันไปแล้วนะคะกับคลิป reaction นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นคลิปของพี่หวายนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งเรารู้สึกได้เลยว่า คลิปอ่าช่วงนี้ก็จะลงคลิปบ่อยหน่อย เพราะว่า เขามีลง เอ็ม วี กันบ่อยมากนะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะต้องลงคลิปช่วงนี้บ่อยหน่อยนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ยังไงเชียว